สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาเล่าบทความนะครับวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ของเราแบบง่ายๆมาฝากกันนะครับวิธีแรกๆนะครับเลือกจัดการเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับซึ่งวิธีการเก็บก็ง่ายมากนะครับเพียงแค่นะครับแยกเสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นประจำและเสื้อผ้าที่ไม่ได้สวมใส่เป็นประจำออกจากกันนะครับและนำให้เสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้ใส่นะครับไปพับเก็บไว้ในลิ้นชักนั่นเองนะครับจากนั้นให้นำเอาเสื้อผ้าที่ใส่ประจำไปแขวนเก็บในตู้เสื้อผ้านะครับโดยแบ่งเป็นโซนๆนะครับเช่นเสื้อกางเกงชุดเดรสนะครับอย่างที่2นะครับดูแลรักษาทำความสะอาดภายในตู้เสื้อผ้าบ่อยๆนะครับโดยเริ่มจากการปัดฝุ่นตู้เสื้อผ้าออกมาให้หมดนะครับแล้วนำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาเช็ดอีกทีนะครับแล้วเปิดประตูเสื้อผ้าทิ้งไว้ให้ลมพัดผ่านมั่งนะครับเมื่อแห้งแล้วให้นำหนังสือพิมพ์นะครับหรือกระดาษมาวางรองที่ชั้นแล้วลิ้นชักเพื่อให้ดูดซับความชื้นนั่นเองนะครับอย่างที่3นะครับเพิ่มความหอมให้กับตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งวิธีการนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับแค่นะครับให้ซื้อถุงหอมหรือกลิ่นหอมที่ชอบนะครับมาใส่ไว้ในตู้นะครับตอนนี้ตู้เสื้อผ้าของคุณก็จะไม่เหม็นกลิ่นอับอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบความชำรุดของตู้เสื้อผ้านะครับเป็นสิ่งที่ควรทำประจำนะครับเพราะจะทำให้เรานะครับสามารถได้รู้ว่าตู้เสื้อผ้านะครับมีจุดบกพร่องอยู่ตรงไหนมั่งนะครับเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นในการใช้งานนะครับตรงนี้นะครับตู้เสื้อผ้าของคุณนะครับก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะครับ